สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูพี่เมย์มาสอนในหน่วย ผลไม้ เรื่องประโยชน์และการเลือกซื้อผลไม้ค่ะ ผลไม้เนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ ต่อร่างกายของเรา และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเลือกซื้อผลไม้นะคะ ให้ได้ผลไม้ที่มีคุณภาพกันด้วยค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ประโยชน์ของผลไม้ ผลไม้สีแดง ช่วยเสริมสร้างความจำและบำรุงผิวพรรณให้สวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ ผลไม้สีเขียว ช่วยในการขับถ่ายและกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ผลไม้สีม่วง เสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองค่ะเด็กๆ ผลไม้สีเหลือง มีวิตามินเอสูง และช่วยบำรุงสายตา ผลไม้สีขาว ช่วยเสริมสร้างกระดูก เด็กๆ เรามาเรียนรู้วิธีการเลือกผลไม้ให้มีคุณภาพและได้ประโยชน์สูงสุดกันดีกว่าค่ะ สีของผลไม้จะแสดงถึงความสดใหม่ของผลไม้นั่นเองค่ะ เราควรเลือกผลไม้นะคะที่มีสีสดใหม่เพื่อที่จะได้ผลไม้ที่มีคุณภาพ ก้านของผลไม้ ผลไม้ที่สดนะคะ จะมีก้านที่ยังแข็งไม่เหี่ยวหรือหลุดออกจากขั้วนั่นเองค่ะ กลิ่นของผลไม้ ผลไม้ที่สดหรือแก่จัดบางชนิดก็จะมีกลิ่นที่ชวนหลงใหล น่ารับประทาน เช่น กล้วยหอม ทุเรียน แตงไทย ผิวของผลไม้ ควรคำนึงถึงผิวที่นุ่มหรือแข็งของผลไม้แต่ละชนิด และไม่ควรมีรอยช้ำนั่นเองค่ะ ฤดูกาลของผลไม้ การที่เราเลือกซื้อผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ย จะทำให้เรานะคะ ได้ผลไม้ที่ดีและมีคุณภาพ อีกทั้งยังราคาถูกกว่าผลไม้นอกฤดูกาลด้วยค่ะ เด็กๆ ก็ได้รู้ประโยชน์และวิธีการเลือกซื้อผลไม้กันแล้วนะคะ คุณครูพี่เมย์อยากให้เด็กๆ นะคะ ทานผลไม้กันให้เยอะๆ นะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย